จากที่ได้มีการเปิดตัวในตลาดสากลไปไม่นานครับสำหรับ All New Honda CR-V รถยนต์อเนกประสงค์ SUV พี่ใหญ่จากค่าย Honda ครับ ตัวรถในเวอร์ชั่นออกใหม่หรือเวอร์ชัน All New นี้ครับจะมีการออกแบบที่ดูแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมด้วยมิติตัวรถที่ใหญ่ขึ้น รวมถึงขุมกำลังเครื่องยนต์แบบใหม่ด้วยครับ ในสำหรับงานดีไซน์ตัวรถบางส่วนครับ มีการขยับขยายของตัวรถก็คือเพิ่มความกว้าง 0.4 นิ้ว ความยาว 2.7 นิ้ว และระยะฐานล้อที่เพิ่มขึ้นกว่า 1.6 นิ้วครับ รวมไปถึงการปรับตำแหน่งของเสา A ที่จะทำให้พื้นที่ห้องโดยสารในตัวรถกว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมครับ และในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้านั้นก็จะเป็นแบบ MacPherson Strut ที่ปรับปรุงกันมาใหม่ด้วยครับ ในส่วนของตัวรถของ All New Honda CR-V ใหม่ครับ การออกแบบกระจังหน้าจะเป็นขนาดใหญ่แบบใหม่ และระบบไฟรูป LED ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายในดีไซน์ใหม่ครับ ในขณะที่ล้อแม็กนั้นจะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันครับ โดยจะมีล้อแบบ 18 นิ้ว 10 ก้าน และล้อแบบ 19 นิ้ว 5 ก้าน ระบบเกียร์ CVT ที่จะมีให้เลือกแบบขับเคลื่อนทั้ง 2 ล้อและแบบ AWD ในขณะที่งานออกแบบภายในตัวรถนั้นจะมีความคล้ายคลึงกับ All New Honda Civic ในโฉมล่าสุดครับ มีการออกแบบแดชบอร์ดที่หรูหรา แผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว หน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมกับระบบเครื่องเสียงพรีเมียมของ Bose 12 ตำแหน่งครับ ในด้านของขุมกำลังครับ มีให้เลือก 2 แบบก็คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จ 4 สูบ 1.5 ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลัง 190 แรงม้า และแรงบิด 243 นิวตันเมตรครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร แบบไฮบริด ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวครับ ให้กำลัง 204 แรงม้า และแรงบิด 335 นิวตันเมตรครับ ในด้านของฟีเจอร์ความปลอดภัยครับ จะได้รับระบบ Honda Sensing แบบใหม่ ที่มีมุมกล้องกว้างถึง 90 องศาครับ และเรดาร์ 120 องศา คุณสมบัติหลักได้แก่ระบบแจ้งเตือนการจราจร ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบการจดจำป้ายจราจร ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบรักษาช่องทางเดินรถ และระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาเป็นต้นครับ ในส่วนของการเปิดตัวและจัดจำหน่ายในประเทศไทยครับ จะมีอย่างแน่นอน 100% ครับ อย่างเร็วที่สุดก็อาจจะช่วงต้นเดือนพฤศจิกา หรืออย่างช้าก็น่าจะช่วง Motor Expo ปลายเดือนพฤศจิกานั่นเองครับ สาวก Honda หรือแฟนๆ Honda CR-V ต้องไม่พลาดแน่นอนครับ อดใจรออีกสักครู่อาจจะได้เห็นคันจริงในบ้านเราโดยเร็ววันครับ